น้องๆเชื่อไหมว่าก่อนปีพ.ศ. 2547 คนไทยส่วนใหญ่อาจไม่คุ้นเคยหรือรู้จักคำว่าสึนามิ แต่หลังจากเหตุการณ์ในเช้าวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 คนไทยทั้งประเทศก็ได้รู้จักความรุนแรงของพลังทำลายล้างของคลื่นสึนามิ คำว่าสึนามิเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นมีความหมายตรงตัว แปลว่าคลื่นท่าเรือ ดังนั้นสึนามิจึงหมายความว่าคลื่นที่เกิดขึ้นแล้วเคลื่อนตัวม้วนเข้าสู่ท่าเรือ แต่พอคำแปลชื่อแบบนี้ไม่เห็นจะดูน่ากลัวกว่าคลื่นทั่วๆไปตรงไหนเลยว่าไหมคะ แล้วทำไมตัวจริงของสึนามิถึงรุนแรงสุดๆเลยล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าน้องๆรู้อะไรเกี่ยวกับคลื่นบ้าง น้องๆหลายๆคนอาจเข้าใจว่าคลื่นเกิดจากกระแสลมในทะเลใช่ไหมคะ ก็ใช่อยู่หรอกค่ะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นต่อให้ลมแรงระดับพายุอาจทำให้เกิดคลื่นสูงหลายเมตรได้ แต่ไม่สามารถสร้างคลื่นยักษ์ที่มีอานุภาพทำลายล้างได้เท่าสึนามิหรอกนะคะ เพราะคลื่นสึนามิมีความแตกต่างกับคลื่นทั่วๆไป ตรงที่มันเป็นคลื่นที่เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานของปรากฏการณ์จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเล แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในทะเล แผ่นดินใต้ท้องทะเลเคลื่อนที่อย่างรุนแรง และแผ่นดินถล่มใต้ทะเล รวมไปถึงพลังงานจากแรงกระแทกที่เกิดการพุ่งชนของอุกกาบาตในมหาสมุทรได้อีกด้วย สารพัดสาเหตุจากธรรมชาติเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้แผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลเคลื่อนตัวอย่างรุนแรง ปลดปล่อยพลังงานอย่างมากมายมหาศาลขึ้นที่ผิวหน้าน้ำทะเล และเร่งพลังจนกลายเป็นคลื่นยักษ์สึนามิ และเมื่อคลื่นอันทรงพลังเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 600-800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะความยาวคลื่นที่ยาวมากนับร้อยกิโลเมตร และเมื่อใกล้ถึงชายฝั่งทะเล ตัวคลื่นจะมีความเร็วลดลง และความยาวของคลื่นก็ลดลงเพราะแรงเสียดทานใต้ท้องน้ำที่เริ่มตื้นขึ้นเมื่อเข้าใกล้ชายหาด แต่ในทางตรงข้าม ตัวคลื่นกลับยกตัวสูงขึ้นเพิ่มอีกหลายเมตร และหากในเวลานั้นเรายืนอยู่ที่ชายหาด หลังจากที่เราเห็นน้ำลดลงอย่างผิดปกติ อยู่ดีๆ ก็มีคลื่นขนาดยักษ์โถมเข้าสู่ชายฝั่งอย่างรวดเร็ว ชนิดไม่ทันแม้แต่จะคิดตั้งสติเพื่อก้าวขาเอาชีวิตรอด และความเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ที่เกิดจากพลังของคลื่นสึนามิ เมื่อเคลื่อนตัวถึงชายฝั่ง พลังมหาศาลทั้งหมดทั้งมวลของมัน พร้อมที่จะทำลายหาดทรายที่ก่อตัวมานานนับหลายปี หรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรง ยังรวมไปถึงคลื่นอีกหลายระลอกที่ไหลตามมาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้เกิดน้ำท่วมไปในบริเวณกว้าง และแน่นอนว่าสึนามิเหลือทิ้งไว้แต่ความเสียหาย ทั้งต่อทรัพย์สิน รวมถึงกลืนกินชีวิตของผู้ที่ไม่ทันตั้งตัว